Give it to me, I'm worth it.
เข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนครับวันนี้ เล่นแบบ ไม่ดีเท่าไหร่ <laughs> ลงไหนเอาพีคเลยนะ ไปกัน อันนี้โหมดธรรมดานะครับ ไม่ได้ลงแรงอย่างใดมีบอทผสมบ้างด้วย ลงไปส่วนล่างของ ด้านล่างตึก ปิดที่เรียบร้อย เกาะสามทุกคน ปิดศูนย์ฟาร์มา จ้าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้า มีแหลกๆอีกแล้ว เพิ่มเสียงทุกคนก่อน เสียงดังยังทุกคน เฮ้ยพร้อมแล้วเกาะสามบวกสาม เพื่อนล้มแล้วล้มอยู่ไหนวะ ทุกคนดูก่อนนะเพื่อนล้มไหน เดี๋ยวอยู่ไหนอะอ๋อ เฮ้ยคนว่ะ เอาเรื่อง ไหวไหมเนี่ย ก็สามบวกสามเป่าสามครบเลย พร้อมแล้วยาไม่มียังไม่พร้อม เฮ้ยมีคนว่ะ เฮ้ย ชัดช่า ชัดช่าบอทครับไม่ใช่ ขับรถไป หนึ่งคนหนึ่งคน ไปอีกหนึ่งคน อีกหนึ่งคน เฮ้ยคนว่ะคนว่ะ อ่าไม่ได้แดกพี่หรอกน้อง
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
นัดเดียว เอ้า สเต็ปไหนอ่ะ เอาไม่ไม่มีอ่ะ เฮ้ยชุบปุ๊บ <laughs> โอ้ยจุกเลยดิ นี่ไงเดี๋ยวขอลูกกระสุนลูกซองก่อนผมลืมเก็บอ่ะ เฮ้ย อีกหนึ่งคนปั๊มยา โอ้โหโชคดี ตายเป็นที่เรียบร้อย เข้าโรงปั๊บเลยครับตายตายปั๊บเข้าโรงเลย มีคนไหมวะดูดิ มีมีมี
เมาคีดานครับ เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
บอทหรือคนนะทุกคนให้เดาเอา อันนี้บอทหรือคน
มันฆ่าวั
<laughs> เอ้ย อันนี้บอทหรือคนเนี่ย ทำไมเล่นแบบนี้ โอ้เกาะแกแตกแล้ว โดนระเบิดเจ้าของ อะหูยคนเยอะตำสมันเลยอันนี้
Okay.
เปลี่ยนขั้นก่อน เอ้า ตำมัน ตำมันอือ ตำอีกอือ ปื้ม อืม เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนหรือวะ ไม่นะ ตำคนมัน คนมันแล้วกันทุกคน มันต้องตำมันแบบนี้ เฮ้ยคน ตำอย่างเดียวครับ รถคันนี้บูได้ทุกอย่าง เอาติ เออ ตำมัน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 นะอีกคนนึง โดดลงเลย ตาย คนอยู่ไหนวะ เฮ้ย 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 ตัวอะไรเดินอยู่นะ คนหรือบอทวะ นี่มีคนมาทุกคน คนหรือบอทวะ คนน่าเป็นบอทนะ นี่ไง โหเดินเร็วนะเดินเร็วนะอู้สองคนพระเจ้าพระเจ้าส่งสองคนมาให้เอานี่ก่อนเลยใกล้กับเพื่อนนี่ ปั้ม เลี้ยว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  นี่เอานี่ตาม ปั๊มยาเลยนี่ปั๊มยา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปั๊มเลือดไม่ได้ ตำตำคนอะไรมันขนาดนี้ตำมันมาก ตอนนี้เพื่อนเราก็ขับรถละ เห็นเราได้ดีหรือไง เอ้ยน่าน่าไอตัวนี้นะบน ขอตัวนี้ขอ มันขับรถว่ะ คือเป็น คนเป็นคนนั่นนั่นนั่นลงแล้วลงแล้วลงแล้ว ลงแล้ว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  เอาลงทำไม ลงทำไม
What? What the fuck?
เขามีให้นั่งแล้วลงทำไม ลงทำไม นี่เลย อ้าว ลงทำไม ขอบคุณพระเจ้าหัวเราะ จบเกมอย่างสวยงามครับทุกคนครับ ให้ดอกกุหลาบ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ถ้าใครอยากให้ผมทำ part สองก็คอมเมนต์กันบอก กันด้วยนะครับ คอมเมนต์มาบอกกันด้วยเออ ไปแล้ว